สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับในคลิปนี้น่าจะถูกใจสายฟรีนะครับเพราะว่าจะพามาดูโหมด PVE ซึ่งเป็นโหมดที่เราสามารถฟาร์มเพชรได้ฟรีนะครับ ก่อนอื่นเลยเหมือนที่ทุกคนอาจจะพอได้ฟังกันในคลิปที่แล้วนะครับว่าเพชรเนี่ยเราสามารถได้มาจากการเติมก็ได้นะครับ ซึ่งเวลาเราได้เพชรแล้วเพชรเอาไปทำอะไรนะครับเอาไปซื้อ skin ตัวละครที่เราชื่นชอบหรือว่าเอาไปซื้อแพ็คเสียงตัวละครนะครับแต่ที่สำคัญสำหรับผู้เริ่มเล่นใหม่ทุกคนนะครับไอตัวเพชรตรงนี้สามารถแลกเป็นเหรียญทองตรงนี้ได้แล้วเอาไปซื้อตัวละครที่เราชื่นชอบนะครับ นี่แหละถูกใจสายฟรีแน่นะครับซึ่งการมาเล่นโหมด PVE นั้นนะครับเราสามารถตุนกุญแจได้สูงสุด3 key นะครับตรงนี้นะเวลาเราใช้ไปแล้วมันก็จะนับ cooldown ถอยหลังเพื่อเติมกุญแจให้เราใหม่นะครับฉะนั้นใน1วันเนี่ยควรที่จะมาเล่นนะครับ ซึ่งโหมด PVE นั้นต้องบอกก่อนว่าเวลาเราเล่นนะครับ กดดูตรงร้านค้า PVE ตรงนี้นะครับเราจะได้แต้มมานะครับแต้มตรงนี้นะฮะ46 นี่นะเหมือนผมได้มานี้นะครับถ้าเกิดว่าเรา ไม่ได้สนใจเรื่องของการแลกเพชรในตรงข้างล่างนี้นะครับก็สามารถแลก skin ตัวละครด้านบนได้นะครับแต่สำหรับใครที่ไม่ได้สนใจเรื่องของ skin ตรงนี้นะครับอยากจะซื้อ skin ตัวอื่นหรือว่าอยากจะ ไปซื้อตัวละครมากกว่าก็แลกด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้กุญแจตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดใครที่เล่น เริ่มชำนาญแล้วนะครับอยากจะจัด rank อะไรอย่างนี้นะครับก็สามารถใช้เพชรเนี่ยซื้อได้ซึ่งในโหมดนี้จะมีการจัด rank นะครับเข้ามาดูตรงจัดอันดับก็จะเห็นได้ว่าในแต่ละความยากนะครับก็จะมีคะแนนของผู้เล่นคนอื่นอยู่นะครับแล้วเวลาเรากดดูในแต่ตัวละครเนี่ยก็จะเห็นว่าเขาเนี่ยออกไอเทมกันประมาณไหนนะครับเพื่อดูไว้เป็นแนวทางนั่นเอง ซึ่งตัวละครที่จะเล่นในโหมด PVE ได้นั้นนะครับกดดูตรงนี้นะรายชื่อตัวทดลองที่ใช้งานได้นะครับเราจะเห็นได้ว่าไม่สามารถใช้ได้หมดทุกตัวนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่เริ่มเล่นเนี่ยตัวของฮยอนอูสามารถลงได้นะครับและจะบอกว่าตัวนี้ก็เป็นตัวเด็ดเหมือนกันในการเล่นโหมดนี้เลยนะครับฉะนั้นถ้าเกิด ใครอยากจะซื้อตัวละครใหม่แล้ว แบบเบื่อฮยอนอูแล้วอะไรอย่างนี้ก็ลองเช็คดูตรงนี้ก็ได้นะครับเผื่อจะเอามาเล่นโหมด PVE ได้นั่นเอง เอาละเดี๋ยวผมจะเริ่มจากระดับความง่ายนะครับเพื่อจะอธิบายในการเล่นนะเพราะว่าเวลาคราฟของมันจะไม่จำกัดเวลานะครับจะได้ สะดวกในการทำคลิปเนาะไปได้เวลาลุยครับ โอเคเวลาเรากดเข้ามานะครับก็จะเห็นได้ว่ามันจะเปิดให้เราเล่นได้เฉพาะบางโซนเท่านั้นนะครับก่อนอื่นเลยผมแนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยกดเข้าไปเช็คในแต่ละโซนนะครับ ที่เจอพอดีเลยนะฮะอย่างโซนนี้เนี่ยมันจะเขียนว่า พันธมิตรที่แข็งแกร่งสามารถชวนได้นะครับอันนี้แหละที่ผมให้มองหานะครับเพราะว่าในโหมดนี้จะพิเศษตรงที่ว่าเราสามารถหาเพื่อนร่วมทีมเข้ามาได้อีก2สล็อต ฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากเริ่มเล่นแบบง่ายๆนะครับให้มองหาโซนที่มีพันธมิตรอยู่นะครับเพื่อจะเอามาเข้าทีมการมีตัวละครมากในช่วงแรกจะทำให้เราเนี่ยฟาร์มได้ดีแล้วก็ไม่เหนื่อยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่า มันจะมีบางโซนนะครับโอ้โหพันธมิตรชวนได้แบบ3โซนติด มันจะมีบางโซนที่มีศัตรูสุดแข็งแกร่งปรากฏตัวเนี่ยอันนี้ก็คืออย่าเพิ่งไปกดนะครับจนกว่าเราคิดว่าเราของจะมีประมาณนึงแล้วก็หาเพื่อนได้ครบ3นะครับค่อยมากดเนาะประมาณนี้นะครับส่วนสัญลักษณ์นะครับบน แผนที่แต่ละโซนเนี่ยอย่างถ้าเป็นรูปดาวตรงนี้ก็คือมันจะ drop ของแบบดีมากๆนะครับเข้าไปนี่คือ drop ดีเลยนะฮะเวลากดให้กดด้านล่างนี้แต่แนะนำว่าอย่าเพิ่งไปในตอนแรกให้หา ทีมครบ3ก่อนนะครับส่วนรูปกุญแจตรงนี้นะครับ อุโมงค์ตรงนี้นะครับเวลาเรากดอันนี้คือสามารถกดได้เลยนะเลือก พื้นที่ที่จะปลดล็อกคิดซะว่ามันคือเหมือนกับเป็นดอกกุญแจแล้วกันนะครับเวลาเรากดมาปุ๊บเราจะสามารถเลือกแผนที่ที่เราจะปลดล็อกได้ทันทีอย่างตอนนี้ผมสนใจที่จะปลดล็อกประภาคารเพราะว่ามันเป็นแมปที่ผมจะต้องไปฟาร์มสนับมือให้ฮยอนอูนะครับผมก็จะเลือกปลดล็อกมันแบบนี้นะครับ เอาลูกกุญแจเมื่อกี้มาไขออกทีนี้ประภาคารผมก็ไปได้แล้วนะครับแล้วอีกจุดสังเกตนึงนะครับในตรงละแผนที่แต่ละแผนที่นะฮะ มันจะมีรูปเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตรงนี้อยู่เวลาเรากดเข้าไปดูปุ๊บมันก็จะบอกว่าเพิ่มอัตราการ drop ไอเทมชิ้นไหนนะ เผื่อกรณีที่ว่าเราฟาร์มไปแล้วเราอยากได้ของอะไรเพิ่มเติมก็ลองมาเช็คดูนะครับว่า อันไหนที่เราจะควรไปต่อเอาเป็นว่าตอนนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะเริ่มจากการเอาเพื่อนเข้าทีมก่อนครับโดยการไปที่ท่าเรือเนาะกดตรงนี้นะครับขวาบนไปลุยเลย มาถึงปุ๊บกดข้างบนเลยฮะกดเริ่ม แล้วก็ คลิกตรงรูปรองเท้าตรงนี้นะครับให้เป็นท่าทางว่องไวถึงแม้ว่ามันจะเกิดเสียงดังขึ้นแล้วก็ใช้ stamina เยอะขึ้นนะครับแต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงเพราะเดี๋ยว stamina เนี่ยมันจะเหลือสุดๆเลยนะครับแล้วส่วนเกิดเสียงเนี่ยให้มันเกิดไปเลยนะฮะเพราะว่าศัตรูเนี่ยมันมีน้อยนะครับ เราจะเร่งการเจอของมากกว่านะครับฉะนั้นกดไปแล้วเดินเลยครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะฮะเก็บนะครับ ถามว่าต้องเก็บอะไรนะครับอย่างในตอนแรกเนี่ยแนะนำว่าให้เก็บ พวกของวัตถุดิบที่มันเป็นพื้นฐานอย่างน้ำอย่างค้อนอันนี้ใช่ไหมเอาไว้มาครับทับทิมอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็พวกชุดเนี่ย อะไรไม่มีก็กดมาแล้วก็ใส่นะครับถ้าเกิดเราเจอไอเทมที่มันเป็นสีเขียวสี ฟ้าอะไรอย่างนี้ก็คือใส่ไปได้เลยนะครับไม่ต้องมานั่งรอนะครับไม่ต้องมานั่งรอครับ ก็กด เก็บไปนะครับ อะไรดีอ่ะใส่ได้ไหม ใส่ได้นะครับไปลุย เจอเรียบร้อยครับเราเจอกับเบอร์นิสนะครับทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าเบอร์นิสเนี่ยเขาเป็นตัวละครที่ใช้ไอเทมอะไรนะครับให้ดูทางขวามือด้านบนเบอร์นิสเนี่ยจะเป็นตัวละครที่ถนัดในการใช้ปืนนะครับ ก็รับสมัครไปเลยนะทีนี้ต่อไปเนี่ยถ้าเกิดเราเจอปืนก็เตรียมตัวเอาให้กับเบอร์นิสได้เลยอย่างนี้นะครับแล้วก็กระสุนด้วยนะ เอาไปนะฮะใส่ปืนไปนะลูกซองเรียบร้อย เดินเดินหาเลยครับ โอเคเอาชุดให้กับเบอร์นิสนิดนึงนะฮะ เดิน กระสุนไปอีกนะเดิน โอเคหมดแล้วนะครับการสำรวจแต่ละครั้งนะฮะจะสังเกตได้ว่า มันจะขึ้นอย่างนี้ก็คือตัวเลข 33% บ่งบอกว่าเราจะกลับมาท่าเรือได้อีก2ครั้ง สรุปก็คือในแต่ละโซนนะครับเราสามารถฟาร์มได้แค่3ครั้งเท่านั้น ทีนี้ต่อไปผมจะไปหาเพื่อนเพิ่มอีกสักคนนะครับเดี๋ยวไปที่โรงงานแล้วกันเนาะกดที่ด้านบนเลยนะครับปึ๊บ ไปหาเพื่อนเพิ่มแล้วเวลาก่อนเล่นนะครับในรอบต่อไปเนี่ยให้กดไอเทมนะฮะขึ้นไปด้านบนให้หมดข้างล่างเนี่ยมันคือกระเป๋าที่เราแบกเข้าไปในแผนที่นะครับส่วนข้างบนนี้มันคือห้อง craft เวลาเราเล่นโหมดง่ายเนี่ย ตัวเลขตรงนี้มันจะไม่นับฉะนั้นเราใช้เวลาได้อย่างเต็มที่นะครับแต่ถ้าในโหมดที่มันยากขึ้นกว่านี้เวลาตรงนี้มันจะนับก็จะเหมาะสำหรับคนที่จำนะครับว่าต้อง craft อะไรนะครับ อย่างตอนนี้ผมก็จะ กดดูตรงนี้ก่อนว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ โอเคเอาไรเฟิลใส่ไปแทนดีไหม เอาลูกซองออกแล้วกันนะครับย่อยทิ้งปึ๊บ ทีนี้ก็เริ่มเลยครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับอย่าลืมปรับรองเท้าทุกครั้งนะเวลาเล่น เราเจอกับแจ็คกี้ครับเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เหมาะเล่น PVE พอดีเลยนะครับ แจ็คกี้จะถนัดเป็นอาวุธประเภทอย่างนี้นะครับมีรูปเห็นไหม กดมาดูที่ตัวละครน้องก็ได้ครับก็คือคมดาบนั่นเองนะครับเวลากดมาก็จะบอกอยู่นะอย่างนี้ก็ปืนเห็นไหม วิธีง่ายๆนะครับนี่คือหมัด แล้วก็จะมีไอเทมบางอย่างอยู่เดี๋ยวเราค่อยว่ากันเนาะ ทีนี้ต่อไปผมก็จะไปแผนที่ที่มีรูปดาวนะครับไปที่สลัมก่อนเลยนะครับ ฟึบ นี่ก็เอาของขึ้นไปครับ ทีนี้ก็กดเริ่มเล่นครับ เห็นไหมว่ามันไม่ยากเลยนะครับนี่ผมยังไม่รู้ว่าจะเจอศัตรูตอนไหนนะจะได้สอนวิธีเล่นเวลามาแผนที่ที่มีรูปดาวเนี่ยมันจะเร็วอย่างนี้นะครับฟืดเข้ามาอย่างนี้เลยครับฟืด สำรวจครบแล้วนะครับเร็วมะเร็วนะครับ โอเคต่อไปนะครับก็จะไปรูปดาวตรงที่ฝึกซ้อมยิงธนูนะครับ มีศัตรูปรากฏเดี๋ยวสอนวิธีโจมตีเกมนี้แล้วกันนะครับเก็บเนื้อไก่ไปก่อนเก็บหม้อร้อนเข้าไปสักนิดนึงนะฮะ โอเคครับปะเริ่มเลย ไหนดูซิ พอดีเราสามารถดูได้จากด้านนอกนะครับว่ามันจะให้อะไรแต่นี่คือผมกดเข้ามาเลยอ้าวเจอศัตรูจัดไปครับ มา วิธีการเล่นนะครับมันจะเหมือน turn-based นะครับไม่เหมือนดีมันคือ turn-based เลยนะครับปกติเวลาเราเล่นโหมดทั่วไปเนี่ยมันก็จะก็เรียกว่ามือไวก็กดไปนะครับแต่นี่คือมันจะเป็น turn-based สัญลักษณ์ด้านล่างนะครับด้านบนเนี่ย อันนี้คือประเภทโจมตีนะครับข้างล่างนี่คือเป็นยาพูดง่ายๆคือหยุดฮิวเลือดได้ซึ่งถ้าเกิดสังเกตดูทางซ้ายมือตรงนี้นะครับทุกคนจะมีเลข3เวลาเราใช้อย่างผมใช้บุหรี่เนี่ยมันก็คือจะเสีย1หน่วยนะครับ อย่างโจมตีก็เหมือนกันนะฮะจะสังเกตได้ว่าตอนนี้ใช้1หน่วยแต่เราสามารถรวมการ์ดนี้ได้นะครับเห็นไหมรวมเสร็จขึ้นเลข2อย่างท่านี้ถ้าผมกดใช้ปุ๊บ ก็จะเสีย2หน่วยเห็นไหมฮะฉะนั้นต้องคำนวณให้ดีนะครับถ้าเกิดว่า เราเจอตัวละครอย่างบอสอะไรอย่างเงี้ยก็ลองคำนวณดูว่าเอ้ย ต้องการโจมตีล้วนเลยไหมหรือจะฮิวล้วนอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ตอนนี้ผมจะตีล้วนเลยนะครับโป๊กเข้าไปนะครับแล้วก็หมับเข้าไป แล้วก็จบ turn ครับทีนี้ก็รอรับ damage ครับ เห็นไหมเวลาเรามีตัวละครมาเยอะเนี่ยมันกระจาย damage นะครับ นี้ผมก็จะตีต่อนะครับ อันนี้ตีเลยเพราะเลือดเขาลดน้อยนะ เดี๋ยวเอาฮยอนอูกินเลือดนิดนึงแล้วกันนะครับแล้วก็แจ็คกี้ครับ ปรับเข้าไปนะครับแจ็คกี้ ปรับเข้าไปครับมาบจะตายแล้วนะครับ safe safe นะฮะกินเลือดแล้วกันเอาเป็นไส้อั่วครับโยนใส่เข้าไปปุ๊บ เลือดเต็มแล้วจบ turn เฮ้ยไม่จบไม่จบ <laughs> ตีได้ฮะอีก2ทีตีได้ นี่ยังไงเล่ารอบหน้าแตกแน่นอนครับบอส ไม่ใช่บอสหรอกเป็นลูกพี่นะฮะที่อยู่แถวนี้ โอเค ในเมื่อ ยิงตัวที่2แล้วก็ให้ตัวที่2ปิดงานครับโป๊กเข้าไปจบนะครับ เรียบร้อย level up ด้วยแล้วก็เดินหาต่อเลยครับปึ๊บ โอเค มาถึงก็ได้ใช้ไส้อั่ว1อันนะฮะ เห็นไหมเล่นแบบง่ายๆนะครับ อันนี้เป็น trick เล็กน้อยนะครับเราจะรู้ได้ไงว่าเราจะต้องเข้าแผนที่ไหนในกรณีถ้าเราจำไม่ได้นะครับก็คือกดมาเข้ามาที่กระเป๋านะครับอย่างจะสังเกตได้ว่าเมื่อกี้เนี่ยผม drop item ดีๆมาใช่ไหมอย่างอันนี้นะครับก็คือสามารถ craft ของม่วงของทองได้เต็มไปหมดนะครับอย่างตอนนี้ผมอยากจะ craft ปืนนะครับให้กับตัวละครที่2ของผมนะฮะก็คือผมต้องไปหาปืนใหญ่หมอมือทางซ้ายนะครับเราก็กดอย่างนี้เพื่อเช็คได้นะครับผมต้องการจะ craft แผ่นเหล็กนะครับซึ่งแผ่นเหล็กเนี่ยหาได้จากไหนโรงงานสลัมนะครับอย่างนี้ใช่ไหมผมก็ไปนะครับไปโรงงานหรือว่าไปสลัมก็ได้นะครับ ปึ๊บ มี drop อันนี้ไหมไม่ drop นะ หาก่อน โรงงานสลัมสลัมไม่มีอัตราเพิ่ม drop ด้วยนะครับงั้นก็ไม่เป็นไรนะครับ มีเศษโลหะอยู่6ใช่ไหมโรงงานมีเศษโลหะอยู่8อันนี้เท่าไหร่8ฉะนั้นไปข้างบนคุ้มกว่านะครับเพราะว่าข้างบนมันเพิ่มอัตรา drop อย่างอื่นด้วยเนาะโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการเช็คจะได้ไม่ต้องเข้ามาในหน้านี้แล้วก็ต้องมานั่งคอยเช็คตลอดว่าเราเนี่ย จะใช้ item อะไรนะครับ โอเคครับหลังจากที่เมื่อกี้ผมเลือกจะไปโรงงานนะครับตอนนี้เขาก็บังคับให้เราบวกกับบอสแล้วนะครับเหมือนที่บอกว่า โหมดนี้เนี่ยเราไม่สามารถสำรวจทุกโซนได้ 100% นะครับฉะนั้น เมื่อสำรวจไปสักพักนึงเนี่ยเราก็ต้องบวกกับบอสนะครับก็ไม่มีทางเลือกนะฮะได้เวลาบวกบอสแล้วนะครับไป let's go โอเคไปครับได้เวลาบวกกับบอส let's go หวังว่าจะพอนะของอะ มาแล้วครับนาทีที่รอคอย คือตอนนี้เนี่ยมีแค่ฮยอนอูตัวเดียวนะครับที่มีหมัดเหล็ก ก็บอกว่าฮยอนอูจะไม่ตายนะครับ อ่ะใส่เลยครับ ผสมการ์ดปุ๊บ เรียบร้อยต่อยหนึ่ง โป๊ะ ต่อยสอง เลือดแทบไม่ลด งานเข้าเลยครับ เลื่อยโอ้โหทีนี้เตรียมรับแรงกระแทกครับปั๊บจบ turn อุ้ย อุ้ย เฮ้ย ต้องอยู่ฮิวเลยครับ ต่อยเข้าไป โป๊ก ปืนยิง ยิง ทีนี้ โอเคครับทีนี้ฮิวก่อนนะครับ เอาไส้อั่วยัด ปั๊บเข้าไปเต็มนะครับ ไส้อั่วเรามันมาวะทุกคน ไส้อั่วเรามันมาครับ จบ turn เฮ้ยไส้อั่วช่วยชีวิต โอเคเอ้ยไม่หนักเท่าไหร่ ไม่ไหวบอกไหวไม่ไหวบอกไหว ต่อยสองแล้วกัน โป๊ก ค่อยๆตอดครับ เหลือไว้หนึ่งนะเอาไว้กินไส้อั่ว นะ แจ็คกี้เลื่อยไป งอน โอเคทีนี้เหลือไว้กินไส้อั่วเลยครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บเต็มจบ turn เตรียมรับแรงกระแทก เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ ต่อยสอง โป๊กไอ้มีลุ้นมีลุ้น skill มาพอดียิงขา ปั๊บเย้ผ่านแล้วครับ เรียบร้อยต้องบอกเลยว่า ชนะได้ จริงๆเรากดดูตรงนี้ได้ครับว่าเราฟาร์มอะไรบ้างเดินอะไรบ้าง เราชนะได้เพราะว่าไส้อั่วนะครับอันนี้คือการชนะโหมดง่ายนะครับเห็นได้ว่าได้รางวัลมาทั้งหมด45เหรียญนะครับ เนี่ย12วันเนี่ยก็คือจำนวนของโซนที่เราจะเดินนะอันนี้ถ้าเกิด คิดไม่ผิดนะครับก็คือเราสามารถฟาร์มได้12ครั้งได้แค่นี้นะครับพอหมดปุ๊บเราจะเจอกับบอสทันทีฉะนั้นบางครั้งก็ต้องอาศัยดวงเหมือนผมด้วยนะครับนี่ก็คือทั้งหมดของโหมด PVE นะครับโหมดที่เอาไว้สำหรับในการหาเพชรสำหรับสายฟรีนะครับวันหนึ่งก็พยายามลงให้ครบแล้วกันเนาะส่วนทริคการเล่นก็บอกไปเรียบร้อยหมดแล้วนะครับไว้ยังไงก็ขอให้มีความสุขในการเล่นนะครับแล้วก็ขอบคุณที่รับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันสวัสดีครับบ๊ายครับ